ส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวงามประโยคหนึ่งในคำขวัญประจำจังหวัดนครปฐมอาจจะกลายเป็นเพียงตำนานหากการฟื้นฟูสวนส้มโอในตำบลทรงคนองที่ถูกน้ำท่วมเสียหายทั้งหมด 100% เต็มพื้นที่กว่า 4,400 ไร่กลับมาไม่ได้จากผลผลิตทางการเกษตรอันดับหนึ่งของจังหวัดนครปฐมที่เคยสร้างรายได้อย่างงดงามให้แก่เจ้าของสวนกว่า 1,300 ครัวเรือนกลับต้องจมอยู่ในน้ำท่วมขังยาวนานกว่า 1 เดือนทำให้ภารกิจการกู้สวนถือเป็นภารกิจกู้ชีวิตของชาวสวนส้มโอทุกคนด้วยเช่นกัน ไม่เพียงนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เท่านั้นนะคะที่ต้องการการฟื้นฟูจากเหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้สวนส้มโอที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในตำบลทรงคนองอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมแห่งนี้ก็มีน้ำเข้าท่วมเต็มพื้นที่เช่นเดียวกันค่ะส่งผลให้เกษตรกรในพื้นที่ขาดรายได้กว่า100 ล้านบาทอีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อตลาดส่งออกของไทยด้วย โดยในขณะนี้ทางโครงข่ายสวนส้มตำบลทรงคนองได้ทำการกู้ส้มโอที่มีลักษณะเป็นกระเพาะหมูล้อมรอบด้วยแม่น้ำท่าจีนไปแล้วกว่า80%ของพื้นที่ในช่วงแรกได้มีการระดมชาวบ้านช่วยกันวางกระสอบทรายล้อมรอบสวนเป็นระยะทางกว่า 50 กิโลเมตรเพื่อเป็นแนวพนังกั้นน้ำก่อนที่จะทำการสูบน้ำในพื้นที่สวนออกซึ่งเครื่องสูบน้ำและกระสอบทรายได้รับความช่วยเหลือจากทั้งภาครัฐและเอกชนรวมถึงชาวบ้านในพื้นที่ที่ไม่ได้รับผลกระทบก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือด้วยเช่นกัน ด้านอาจารย์กมลเปี่ยมสมบูรณ์ประธานสภาลุ่มน้ำท่าจีนผู้ริเริ่มกอบกู้สวนส้มโอตำบลทรงคนองเปิดเผยว่าในขณะนี้ได้มีการกู้พื้นที่ในสวนส้มโอได้เกินกว่าครึ่งหนึ่งของพื้นที่แล้วอีกทั้งยังเชื่อว่าต้นส้มโอในสวนแห่งนี้จะสามารถมีชีวิตรอดมากกว่า60%และอาจต้องใช้เวลาเกือบ2 ปีกว่าที่ต้นส้มโอจะสามารถออกผลและสร้างรายได้ให้เหมือนเดิม
ปริมาณส้มที่จะออกสู่ท้องตลาดจากบริเวณพื้นที่แห่งนี้ก็จะหายไปด้วยนะครับแล้วก็ยังต้องใช้เวลาอีกนาน เพราะว่าส้มที่ยังเหลืออยู่ถึงแม้จะไม่ตาย แต่เราก็ยังจะต้องใช้เวลาในการบูรณะเขาเพื่อให้เขาแข็งแรงกลับคืนมาเพื่อที่จะออกลูกอีกครั้งหนึ่งเราจะเห็นต้นส้มยืนต้นตายเนี่ยเยอะมาก และที่เห็นเหลืออยู่เนี่ยก็อย่าเพิ่งนอนใจนะครับว่าเขาจะอยู่รอดกับเราต่อไป เพราะว่าขณะนี้มันกำลังเข้าฤดูแล้งในสภาวะที่น้ำกำลังท่วมโคนต้นเนี่ยเขาไม่สามารถจะดึงน้ำขึ้นไปเลี้ยงใบได้ พื้นที่ของเราทั้งหมดเนี่ยกำลังได้รับการสูบน้ำออกจากพื้นที่ ปริมาณน้ำที่เราคำนวณเบื้องต้นไว้ตั้งแต่ตอนระยะแรกในการทำโครงการเนี่ยมันจะมีประมาณ 10 ล้านคิวบิกเมตรขณะนี้ถ้าคาดเป็นตัวเลขของน้ำที่เราสูบออกไปแล้ว ก็น่าจะได้อยู่ในราวประมาณเกินกว่า 6 ล้านลูกบาศก์เมตรครับ
เกษตรกรที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมในครั้งนี้ ทางกรมวิชาการทางการเกษตรจะเข้ามาเยียวยาเกษตรกรเบื้องต้น ด้วยการนำกิ่งพันธุ์ของส้มโอมาทำการเสียบกิ่งต่อยอด เพื่อจะได้ไม่ต้องลงทุนใหม่ทั้งหมด
ขณะนี้เรามีโครงการที่ได้รับความร่วมมือจากกรมวิชาการเกษตรนะครับเข้ามาเพื่อช่วยเหลือในการเอาตาและกิ่งพันธุ์ของเกษตรกรในกลุ่มนี้เอาไปฝากไว้ที่ต้นพันธุ์ที่อยู่นอกพื้นที่นะครับที่ไม่โดนน้ำท่วมวิธีการของกรมวิชาการเกษตรก็คือการมาแกะตาจากต้นที่เคยอยู่ในพื้นที่แล้วก็เป็นต้นซึ่งสามารถที่จะแข็งแรงยืนอยู่ได้ณวันนี้เนี่ยนักวิชาการบอกว่าน่าจะเป็นพันธุ์ที่ดีด้วยซ้ำไปเพราะว่าเขามียีนในการต่อสู้กับน้ำได้ยาวนานถึงขนาด30 กว่าวันก็มีบางต้นนะครับ
สวนส้มโอกว่า 4,400 ไร่ในจังหวัดนครปฐมแห่งนี้เป็นสวนส้มโอที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และมีรายได้จากการส่งออกต่อปี80%ของผลผลิตทั้งหมด จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการฟื้นฟูสวนส้มโอ คาดว่า 2-3 วันนี้ก็จะสามารถสูบน้ำออกจากสวนได้หมด จากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูและเยียวยาเกษตรกรต่อไป ลิซ่า หนุนอนันต์ Voice TV รายงาน